สวัสดีครับวันนี้ช่างยศนะครับ ก็พามาทำกุญแจนอกสถานที่นะครับ เป็นกุญแจ Toyota Yaris นะครับ Ative นะครับ ปี 2019 นะครับ ตัวนี้กุญแจหายหมดนะครับ ลูกค้าตามเรามาทำกุญแจเพิ่มนะครับ ก็คือมันไม่มีกุญแจที่จะสตาร์ทรถได้นะครับ ก็โอเค เราทำขึ้นมาเป็นกุญแจแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการทำงานนะครับ เป็นยังไงเหมือนเดิมไหมนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจพับนะครับ สวยๆ สามารถ กดเด้งขึ้นมาได้นะครับ กดปุ่มพับเก็บดอกได้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ทดสอบกับรถจริงเลยไปครับ มาดูกันครับ Toyota Yaris Ative นะครับกุญแจหายหมด เดี๋ยวเราทดสอบรีโมทให้ดูนะครับ สังเกตไฟกระพริบนะครับ ล็อกปลดล็อกนะครับ มีไฟกระพริบ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เริ่มจากการไขกุญแจนะครับ ตัวนี้สามารถกางดอกออกมาแบบนี้นะครับ ไขกุญแจได้เลยนะครับ เปิดนะครับไขล็อกนะครับ สามารถกดล็อกรีโมทได้เหมือนเดิมนะครับ ล็อกรถ เปิดรถนะครับ ก็รูปทรงรีโมทจะสวยขึ้นนะครับ เป็น กุญแจพับสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเขาจะมีระบบ immobilizer นะครับ หรือว่าชิปที่ฝังอยู่ในกุญแจนะครับ ถ้า เราไม่ทำการลงทะเบียนนะครับ มันจะสตาร์ทรถไม่ได้ครับ ถ้าไฟตัวนี้ยังกระพริบอยู่นะครับ ใน Toyota นะครับ Yaris Ative ปี 2019 นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว E นะครับ มีรีโมทแล้วก็มีชิปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทรถนะครับ เราจะใส่กุญแจตัวนี้เข้าไปนะครับ กุญแจเข้าไปนะครับ บิดนะครับ บิดแล้วดูไฟนะครับ ว่าไฟมันดับไหมนะครับ ไฟ immo ดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ทำการสตาร์ทนะครับ เราทำการสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ติดนะครับ สังเกตจากวัดรอบนะครับ จะเห็นว่ารอบมันขึ้นไปที่พันกว่านะครับ ผมจะเร่งนะครับเร่งปื๊ดนะครับ เร่งได้ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะดับนะครับ พอดับปุ๊บรอบก็ตกนะครับ สตาร์ทให้ดูอีกรอบนะครับ โอเค สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบรีโมทจากด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ล็อก ปลดล็อก ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารูปทรงสวยขึ้นนะครับ ในกุญแจ Toyota นะครับ Yaris Ative ปี 2019 นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากจะทำเพิ่มเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับ หรือว่ากุญแจลูกค้าจะหายหมดเลยนะครับ เราก็สามารถทำให้ใหม่ได้นะครับ อันนี้เราก็มาทำหน้างานนะครับ นอกสถานที่ เราจะมาเป็นรถ service แบบนี้เลยนะครับ มีเครื่องมืออยู่ท้ายรถพร้อมนะครับ ลูกค้าเจอผมกลางทางนี่ก็สามารถเรียกจอดทำได้เลยนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 099 นะครับ 104 4922 นะครับ ท้ายรถก็จะมีเบอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี Line แอดนะครับ ใส่ตัวแอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ยศคีย์นะครับ ก็สามารถแอดมาสอบถามปัญหาเรื่องกุญแจได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาตรงๆเลยก็ได้นะครับ 0991044922 นะครับ ช่างยศรับตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ